สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ TNN Earth นะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่เข้าสู่เดือนธันวาคมแล้วค่ะสำหรับในช่วงต้นเดือนนี้นะคะ สถานการณ์ฝนทางภาคใต้ก็ถือว่าเริ่มเบาลงแล้วค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยนะคะ ในการเร่งฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัย แล้วก็หลังจากนี้ยังไม่มีสัญญาณฝนตกหนักทางภาคใต้นะคะ เมื่อเทียบกับระลอกที่ผ่านมา และสำหรับประเทศไทยตอนบนค่ะ เรื่องของลมหนาวนั้นดูเหมือนว่าจะอ่อนกำลังลงไปนะคะ ก็ส่งผลทำให้ช่วงวันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมนี้ ภาพรวมประเทศไทยตอนบน อากาศจะอุ่นขึ้นค่ะ ประมาณ สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียส แต่ว่าโดยรวมนั้นนะคะ ก็ถือว่ายังมีอากาศเย็นถึงหนาวได้อยู่ในตอนเช้า ยังไม่ถึงขั้นกลับมาร้อนนะคะ แล้วก็คาดการณ์ค่ะว่าหลังจากที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง สิ่งหนึ่งที่จะกลับมาก็คือเรื่องของฝุ่นที่จะกลับมาเพิ่มสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะและสำหรับพายุโคโตะนั้นนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ คาดว่าพายุโคโตะจะเคลื่อนมาเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง ธันวาคม แต่ว่ามาเจอกับมวลอากาศเย็นในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพายุลูกนี้เนี่ยจะสลายตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย แต่ว่าหลังจากที่พายุลูกนี้สลายตัวไปแล้วนะคะ ก็อาจจะมีกระแสลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นค่ะ เข้ามาปกคลุมทั้งทางภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วยนะคะ ที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นได้ช่วงวันที่ สามถึงหก ธันวาคมนี้ แต่ว่าไม่ได้เป็นฝนตกหนักอะไรนะคะ ไม่ได้น่ากังวลค่ะ ทีนี้ไปตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันค่ะ เริ่มกันที่ภาคเหนือนะคะ มีอากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย หนึ่งถึงสาม องศา ต่ำสุด สิบเอ็ด องศานะคะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณยอดดอย ห้าถึงสิบ องศาค่ะ ส่วนทางภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดช่วงนี้ยังอยู่ที่ สิบสอง องศานะคะ ยอดภูมีอากาศหนาวค่ะ ต่ำสุด เจ็ดถึงสิบเอ็ด องศา และช่วงนี้ยังต้องระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงค่ะ ส่วนทางภาคกลางยังมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศานะคะ ต่ำสุด สิบเจ็ด องศา สูงสุด สามสิบสาม องศาค่ะ ขณะที่ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยค่ะ ต่ำสุด สิบเก้า องศา ส่วนทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ตอนบนของภาคยังมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ ส่วนตอนล่างของภาคมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลช่วงนี้ทั้งสองฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง องศา ต่ำสุด สิบเก้า องศา ส่วนตอนกลางวันแดดแรงนะคะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศา และในช่วงนี้ยังต้องระวังเรื่องของคุณภาพอากาศที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพในช่วงต้นสัปดาห์นี้ค่ะ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ
ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ